วันนี้เราก็จะมารีวิวมอนสเตอร์ไฮ มีตัวเดียว เป็นคลิปแรกของเราเป็น เดี๋ยว ถ้างั้นถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยนะ นี่จะประมาณนี้ จะเป็นตัวอย่างนี้นี่ มันเป็นตัวแรกของเราเลย น่าจะประมาณนี้ จะเป็นสร้อยแล้วก็เป็นปลอกอะไรตรงเนี้ย ก็จะเป็นอย่างนี้ที่เห็น นะรองเท้าไม่เหมือนกันเลยอะแต่ตรงนี้มันจะเหมือนกันอยู่นะ ตรงส้นเตารีดอะจะเหมือนกันอยู่ กระโปรงจะเป็นสีฟ้า เสื้อด้านในจะติดกับกระโปรง เสื้อสีชมพูจะติดกับกระโปรงสีฟ้า แล้วก็จะเป็นเสื้ออย่างนี้ ก็จะเป็นสร้อย ต่างหู ที่คาดผม อันนี้เราแก้ออกมัดใหม่เรื่อยอยู่เลยอะ ตามจริงจะเป็นยางดำ แล้วก็จะมัดมาสองทบตรงนี้กับตรงนี้ แต่เราแก้ออก ก็จะเป็นสแตน ก็จะเป็นกำไล แล้วก็จะมีตรงนี้ด้วย สวย อันนี้บรรยากาศมันดีก็เลยมาถ่ายนอกบ้าน บ้านเราบ้านไม้นะ เดี๋ยวเราไปโชว์อุปกรณ์อย่างแรกกันเลย อย่างที่หนึ่งจะเป็นปากกาเมจิก ถอดได้ เนี่ย เป็นปากกา นะ แล้วก็จะเป็นสมุดไดอารี่ เจนบูริเทิล ก็จะมีสัตว์เลี้ยงมาให้ ก็จะมีหวีหัวกะโหลกมอนสเตอร์ไฮ ก็จะเป็นกระเป๋าเปิดได้ แต่เราใส่อะไรไม่รู้ เดี๋ยวให้ดูกล่องเลย นี่กล่องใหญ่มาก ใหญ่ใหญ่ มันเขียนว่าเจนโบริ อันนี้เป็นภาพโปรโมทมันนะ มันดูไม่เหมือนกับตุ๊กตาเราเลยอะ เนี่ย จะเขียนอะไรต่างๆ อันนี้เราเขียนอะไรมั่วๆ อเมริกา ราคา 1,790 แพงมาก แพงแพง แต่พ่อเราซื้อให้นะ งั้นเดี๋ยวไม่มีอะไรจะรีวิวแล้วล่ะนะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะ เอ้ย เดี๋ยวลืมอย่างหนึ่ง สแตนมันจะถอดออกจากตัวได้ แล้วก็จะถอดอย่างนี้ได้นะ หลายคนมีแล้วนะ บางคนไม่มีเราก็แนะนำไปอย่างนั้นแหละ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย